ครับและนี่คือ โฉมหน้าของผู้บริหารของวิทยาลัยเทคโนโลยี พลพาณิชยการนะฮะที่ เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ ให้เราสาธุชนเนี่ยเข้ามากราบไหว้ขอพร มาร่วมทำบุญ ทำวัดสวดมนต์เย็นสวดมนต์เช้า แล้วก็ บิณฑบาตในสถานที่แห่งนี้นะฮะ ขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นกำลังจะออกจาริกธุดงค์นะครับ นะฮะรับบุญกันนะครับ เคาะเสร็จแล้วหลบเลยครับเคาะเสร็จแล้วหลบใครได้รับเคาะหัวเสร็จแล้วหลบนะครับ เคาะเสร็จแล้วลุกก่อนนะครับเดี๋ยวท่านลองเดินย้อนกลับมาอีกแถวหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ นี่ฮะ ทางนี้ครับหลวงปู่ นี่นิมนต์เดินทางนู้น ทวินิมนต์ท่านเนี่ย ไม่รู้ ไปแล้วครับเสวิ ผู้หญิงอย่าถ่ายซูมมาหน่อยซูม ซูมข้าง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 แล้วซูมเอาข้างๆแล้วซูมเอาผู้หญิงถ่ายรูปข้างๆแล้วซูม เข้าข้างๆแล้วซูม พูดหลายคำไม่ค่อยรู้เรื่องกันเนาะ เช้า มัวแต่ศรัทธาแต่ไม่ได้ฟังนะฮะไม่ว่ากัน ท่านครับ ผมฝากไว้ของมงคลไว้ให้ท่านนะครับ อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ นี่ นั่งรอกันนะฮะริม สนามหญ้านะครับยาวไปถึงถนนใหญ่แล้วนะครับขณะนี้ 13 มกราคม 2565 นะครับ 7:22 น.นะฮะ พ่อเดินขวางหลบหน่อยหลบหน่อย คุณพ่อหลบหน่อยหลบหน่อยท่านเดินมาแล้วพ่อจะถ่ายรูปหรือจะนั่ง ท่านนั่งมานั่งข้างหน้าก่อนเร็วเร็วดูที่ตรงไหนว่างนั่งเลย เนี่ยเอาเลยนั่งเลยพ่อนั่งเลย นะครับอย่ากราบท่านนะครับอย่าจับตัวท่านนะครับนั่ง ไหว้ขอพรนะฮะรอรับพรจากท่านเฉยๆนะครับไม่ต้องก้มนะครับ นั่งรับพรจากท่านเลยนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง Facebook นะครับของเพจทั่วไทยนิวนะที่กำลัง Facebook ไลฟ์อยู่ในขณะนี้นะฮะ นี่ครับ ต้องบอกว่าคณะศรัทธาเนี่ยเยอะจริงๆนะฮะ โอ้แล้วข้างหลังนี่เป็นผึ้งแตกรังเลยนะฮะเดินกันนะครับกำลังเตรียมกลับบ้าน เดินตามหลังหลวงตาบุญชื่นกันมานะฮะ ลูกเด็กเล็กแดงนะฮะมานั่งขอพรกัน ก็เป็นภาพที่ งดงามที่สุดนะฮะของเหล่าชาวพุทธที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาเอาที่หัวออกด้วยจ้ะ ทางภายในวิทยาลัยเทคโนโลยีพลแห่งนี้นะครับโอ้โหกว้างมากนะฮะ พื้นที่นี่กว้างจริงๆ
จับน้ำครับจับน้ำครับสาธุครับ
คุณแม่หลบหน่อยจ้าคุณแม่มาหลบฝั่งนี้ ไปเรื่อย ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับผม พี่น้องชาวอำเภอเมืองพลนะน่ารักมากนะครับครับผม นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะผ่านทาง Facebook นะครับที่กำลัง Facebook ไลฟ์อยู่ในขณะนี้นะครับ 7:26 น.ฮะ 7:26 น.พระฤหัสบดีที่13นะครับมกราคม2565นะครับขณะนี้หลวงตาบุญชื่นเดินออกจาก เทคโนโลยีพลพาณิชการแล้วนะฮะเข้าสู่ถนนหลวงหมายเลข2ของประเทศไทยหรือว่าถนนมิตรภาพนะฮะ นี่ฮะกำลังมุ่งหน้าสู่อำเภอโนนศิลานะฮะ อ่ะเดี๋ยวให้คุณวิดำเนินการต่อนะฮะขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวไปเอาเก็บของก่อนของไม่ได้เก็บเลย
หน่อยนี่ โอ้ เก็บ
ไม่ได้เก็บของ
เดินน้อยจังวันนี้ นะยกน้ำครับยกน้ำยกน้ำเลยครับ
รถยังไม่ออกมาเลยพอไหม
น้ำเดี๋ยวรถข้างหลังนะครับเดี๋ยวมีรถทีมงานอยู่ข้างหลังครับใส่รถข้างหลัง น้ำจะมีรถทีมงานอยู่ข้างหลัง ยกครับยกสองมือเลยครับ สวัสดียามเช้านะฮะอำเภอเมืองพล จังหวัดขอนแก่น บนเส้นทาง หมายเลข2ถนนมิตรภาพ ติดตาม02ครับ
ค่ะค่ะ
นำกระดาษเช็ดชู่ ส่งด้วย
ให้ใครคะ
มีคนช่วยไหม
ไม่มีอาสาสักคนเลยค่ะ
มิตรภาพ1ติดตาม01ครับ
ครับ
ขอว7นะครับอาสาเก็บน้ำเก็บนมด้านข้างรถตู้นะครับเก็บน้ำเก็บนมด้านข้างรถตู้2นายครับ
ครับครับยืนอยู่ข้างๆแล้วครับ
ช่วงเช้าไม่มีอะไรช่วยเก็บพวกนมพวกอะไรนะครับแล้วเดี๋ยวหากำลังมาเสริมขึ้นรถตู้นะครับ
โจ๊กบอกกู้ภัยทางหลวงอ่ะช่วยเก็บน้ำเลย โอเคพอไหมอยู่ใกล้กู้ภัยทางหลวงไหม ทางหลวงช่วยเก็บน้ำหน่อย นั่นแหละที่เดินตามเลยโจ๊กอยู่นั่นน่ะบอกเขาเลยบอกเขาเลยแจกงานเขาไปเลย
เก็บนมเก็บน้ำนะครับแจกน้ำแจกนมครับ โอ้เดี๋ยวผมเตรียมให้ใหม่ครับ02เร็วๆกระดาษเช็ดชู่ให้น้องมาส่งให้หน่อย
โอ้ไม่ออก
จะเดินด้วยใช่ไหมเสียต้น
ครับ
แน่นอน
บอกผมได้เลยครับ จะได้ช่วยกัน
<laughs>
น้ำมาวางไว้เลยค่ะเดี๋ยวมีรถของเรามาเก็บข้างหลังนะคะ พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้เลยนะคะลูกได้เลยจ้า น้ำมาวางไว้เลยนะเดี๋ยวมีรถของเรามาเก็บข้างหลังนะคะแจกน้ำให้เป็นสิริมงคลได้นะคะ
กุญแจออกก่อนครับกุญแจออก สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวทุกท่านนะฮะบรรยากาศยามเช้านี้นะครับ ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะฮะ พี่น้องประชาชน มากราบขอพร เต็มนะครับเต็มด้านข้างทางเลยนะฮะ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับด้านหน้า น้ำนะครับประชาสัมพันธ์นะครับน้ำวันนี้เที่ยวแรกนะครับรถบรรทุก6ล้อพระใหญ่ภูเก็ตนะฮะโดยป๋าสุพรภูเก็ต จะนำส่งมอบให้กับโรงพยาบาลแวงใหญ่นะครับโรงพยาบาลแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ กราบขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับป๋าสุพรภูเก็ตนะฮะ
พวงมาลัยกลับไปบูชาที่บ้านได้เลย่จ้า
ที นำรถนะครับนำรถบรรทุก6 ล้อ
แจกน้ำไปเป็นสิริมงคลนะคะน้ำไปแพ็คแจกได้เลยนะคะ
ให้ใช้ใน การขนส่งน้ำดื่ม
แจกน้ำไปเป็นสิริมงคลค่ะขวดสองขวดที่เหลือวางไว้เดี๋ยวมีรถของเรามาเก็บข้างหลังนะคะ
ขนมนมเนยต่างๆตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตนะฮะ จนขณะนี้ถึงขอนแก่นแล้วนะครับ
แจกน้ำไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำไปแพ็คแจกได้เลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับป๋าสุพร นี้นะครับพี่น้องในเส้นทางนะฮะ
รถด้วยนะครับน้ำเดี๋ยวจะมี
ท่านใดนะครับ
แจกน้ำไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำในแพ็คแจกได้เลยที่เหลือวางไว้เดี๋ยวมีรถของเรามาเก็บข้างหลังนะคะ
มีความประสงค์
น้ำแจกไว้ขวดสองขวดแล้วก็ยกขึ้นรถเลยนะครับ
แจกน้ำไปขวดสองขวดเด้อไปเป็นสิริมงคลนะคะ
ถวายน้ำให้กับหลวงตานะครับน้ำจะ เอาไปมอบให้กับ โรงพยาบาลสตนะฮะวัด
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นเลยยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นสูงๆนะคะปู่จะได้ไม่
โรงเรียนใกล้เคียงนะครับในเขตพื้นที่นะครับ
ดอกไม้ไว้บูชาที่
ต้องก้มนะ
ได้ครับพัตเตอร์ได้ครับพัตเตอร์
ขึ้นเลยค่ะ
สองขวดแล้วก็ยกขึ้นรถเลยนะครับผม
ปู่ผ่านแล้วแกะน้ำไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำแกะในแพ็คได้เลยค่ะที่เหลือวางไว้เดี๋ยวรถหกล้อมาเก็บนะ
ก็ได้ครับน้ำ
เสียต้นนะครับวันนี้เสียต้น
สวัสดีครับ
ขอนแก่นครับเสียต้น
แกะน้ำไปเป็นสิริมงคลได้นะคะพวงมาลัยกลับไปบูชาที่บ้านได้เลยจ้า
ทั้งวันนี้
น่าดูทีมงานก็เหนื่อยที่จะบอกช่วยกันเนาะ
ผม โอ้โหจากภูเก็ตเนี่ยสุดยอดละ รองเท้าพังไปคู่แล้วคู่นี้กำลังจะพังอีกแล้วครับ
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นเลยด้านหน้ายกน้ำไปรอเลยนะคะ
ใส่เบอร์อะไรครับเดี๋ยวเอามาให้ ก่อนจะถึงนครพนมคงได้เปลี่ยนอีกคู่
ไม่น่าถึงครับพื้นไปหมดแล้วครับ
ครับ
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะหลวงปู่
ใส่เบอร์อะไรพี่
43
พอแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมหามาให้
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะข้างหน้ายกน้ำขึ้นไปรอเลยนะคะ
คู่ที่สองกำลังพัง เอาอันนั้นน่ะพลาสเตอร์ตาช้าง
ครับ
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลยขวดสองขวดนะคะที่เหลือวางไว้เดี๋ยวรถหกล้อมาเก็บข้างหลังนะคะ
อย่าทานเยอะครับครับ
ด้านหน้ายกน้ำไปรอเลยนะคะเดี๋ยวปูผ่านยกน้ำไปรอเลย
ลองดูครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ชิน
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะนั่งตัวตรงๆนะไม่ต้องก้มนะคะปู่จะได้ไม่ต้องก้มนะ
เล็งแต่ปีที่แล้วแล้วไม่ได้
ยกน้ำไปรอเลยค่ะ
เอาหมวกออกให้เด็กหน่อยนะครับหมวกเด็ก ถวายน้ำแข็งครับปู่ครับน้ำแข็ง น้ำแข็ง
โอ้น้ำแข็งถวายหลวงปู่ได้เลย
อาสาช่วยเก็บน้ำแข็งขึ้นรถตู้ด้วยนะครับ <laughs> ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเหรอ ตรงครับปู่ครับ
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะ
เคลียร์ให้นิดนึงโอเค เมื่อกี้สุดเลย ผ้าเก็บครับผ้าเก็บ พี่ออสปัดให้หน่อยนะ อันนี้นะครับพี่ออสลาดลี
น้ำในแพ็คแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลยนะขวดสองขวดเหลือวางไว้เดี๋ยวมีรถหกล้อมาเก็บข้างหลังนะคะ
อันนี้กวาดถนนก่อนครับกวาดถนนก่อน
น้ำแกะได้เลยเด้อน้ำแกะในแพ็คได้เลยค่ะ ขวดสองขวดแกะได้เลยจ้า
ตอนนี้เรากำลังข้ามทางรถไฟนะครับทางรถไฟสายอีสาน หัวลำโพงวาริน
ผมพี่หายไปเลยครับ
อันนี้หัวลำโพงวารินชำราบเนาะ
ไม่รู้
ไปเนี่ย
ผมไม่เคยรู้จักเรื่อง
ไปอุบลน่ะ
ไม่เคยรู้จักเรื่องรถไฟ
โอ้ครับ
ที่บ้านไม่มีเลยไม่สนใจ สถานที่เขาข้างหลัง แม่ที่ข้างหลังเขารู้เรื่อง
สะอาดนะครับตัวเลยสวัสดีครับพี่
ยกพวงมาลัยไว้นะครับนั่งตรงๆยกไว้ครับไม่ต้องก้มนะครับยกพวงมาลัยขึ้นมาครับสาธุบุญนะครับ
มาอะไรเก็บกลับเลยนะครับพี่
ในเส้นทางบุญนะครับในเส้นทางบุญวันนี้มุ่งหน้าโนนศิลานะฮะ อำเภอพลมุ่งหน้าโนนศิลานะ
ใกล้ๆก็ได้พี่ใกล้ๆก็ได้ครับ
หยับมาครับหยับมานั่งเลยครับนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยครับนั่งเลย ยกไว้ครับยกไว้ยกน้ำครับยกน้ำครับ
เลยครับเข้ามาเลยลูกเข้ามาลูก โอ้เก่งมากครับเก่งมาก วางไว้เลยครับเดี๋ยวมีเจ้าที่มาเก็บครับพี่
ด้านหน้าคือโนนศิลาใช่ไหมครับหลวงพี่
น่าจะใช่
ปู่ครับนิมนต์ครับ
น้ำมาเลยครับพี่เดี๋ยวมีคนมาเก็บเจ้าที่มาเก็บให้นะครับเก็บน้ำนะครับ
ด้านหน้านี่คืออะไรครับเสี่ยต้น
ด้านหน้าตรงไหนครับ
เป็นอำเภออะไรครับ
ยังไม่เข้าโนนศิลาเขาจะมีโรงงานข้างหน้าอยู่ครับพี่
อ๋อครับ
ตรงไปจะเป็นโนนศิลาประมาณ
หลบหน่อยครับหลบทางหน่อยหลบทางหน่อยครับ แต่จริงๆเราวันนี้เราก็คือมุ่งหน้าโนนศิลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับประมาณ19 โลครับพี่
โอ้ครับ
ครับถึงจะถึงโนนศิลาครับ
19 โลนี่ถึงแน่นอนครับวันนี้
ครับ จากนี้ถึงโนนศิลาประมาณ18 กิโลครับ89 โลใช่ไหมครับ18 กิโลเมื่อคืนจับไมค์จากหน้าที่ไรเป็น19 48 9 กิโลจากตรงนี้นะครับจากนี้ไป ประชาชนทั้งสองข้างทางรวมเขาก็จะมารอตั้งแต่ที่จะเป็นตำบลเก่า
มันจะเป็นมาเองนั่นแหละแล้วก็ว่า
ครับ
ถ้าโรงเรียนนี้มันจะกี่กิโลถ้าเป็นอบจหรือว่าเป็น อบจ ก็
ครับปู่แล้วปู่เลือก
แล้วตอนเที่ยงเดี๋ยวตอนลง แต่ก็คือ แล้วตามเหตุตามปัจจัยบางทีถ้าคนเยอะมันจะช้ามันก็ ช้าญาติโยมมา ก็
ธาตุ
พักเที่ยง
ขันธ์ปู่ด้วยแหละ
พักเที่ยงไป
วันนี้เป็นไงบ้างครับอาการ วันนี้อาการเป็นไงบ้างครับ
อาการก็ดีขึ้น แต่ว่าพอจะญาติโยมเยอะ
ครับถ้าเยอะอย่างเมื่อวานในตลาดแย่
ก็
ครับ อีกสักครู่นะฮะเราจะขออนุญาตยุติการไลฟ์สดนะครับ เพื่อแจกจ่ายงานให้กับทีมงานกู้ภัยนะฮะ ประสานงานกันเรื่องนำน้ำนะครับวันนี้จะนำน้ำไปที่ไหนอะไรอย่างไร ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำนะครับแต่น้ำรอบแรกนะครับ นำส่งมอบให้กับโรงพยาบาลเวียงใหญ่ แวงใหญ่ครับแวงใหญ่ขออภัยครับโรงพยาบาลแวงใหญ่ เพื่อใช้ในกิจการของโรงพยาบาลนะครับวันที่เช่นฉีดวัคซีนอะไรต่างๆนะครับ ผ้าออกครับผ้าออกผ้าออกจากหัวก่อนครับเอาผ้าออกนั่งตรงๆครับนั่งตรงๆไม่ขวางนะครับขยับหลบนิดนึงครับ
ยกน้ำขึ้นเลยนะคะยกน้ำขึ้นให้รอเลยนะคะยกน้ำเลย ด้านหน้ายกน้ำเลยนะคะ ยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นเลย
นมเอาให้เด็กไปดื่มเลยนะครับ
เลยนะคะ
ยกน้ำครับยกน้ำ
น้ำแจกไปเป็นสิริมงคลด้วยนะคะน้ำไปใช้แจกได้เลยนะคะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตยุติแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ครับ